วันนี้ครบรอบวันเกิดของหลวงปู่สุวัจน์ ซึ่งปกติตามธรรมเนียมเมื่อคนที่มรณภาพไปแล้วเราไม่ได้นึกถึงวันเกิดก็นึกถึงวันตาย แต่ก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงท่าน เพราะท่านเป็นผู้ก่อตั้งวัดของเราถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีวัดเมตตา ท่านเล็งเห็นการไกล ว่าศาสนาพุทธจะมาตั้งดำรงอยู่ ในประเทศนี้ ต้องมีที่ปฏิบัติธรรม ที่มีลักษณะเป็นป่า อยู่ในที่วิเวกอยู่ที่สงบ เราจึงมีวัดที่นี่ที่ อยู่สุดทาง แต่ยังเป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในวัดก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไปๆมาๆด้วย เพราะฉะนั้นเราเลิกถึงท่าน บ่อยๆก็จะดี คำสอนของท่านอย่างเช่น ท่านชอบเน้นข้อหนึ่งว่าเรื่องสำรวมความเรียบร้อย เรามาอยู่ในประเทศนี้ มีเสรีภาพมีอิสระทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนก็เหลิง หลงเข้าไปทำอะไรที่ไม่ค่อยดีเพราะเห็นว่าทำได้ ถึงจะทำได้แต่มันน่าทำเหรอท่านจะถาม เรามีกายวาจาใจนี่เป็นสมบัติของเราสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิด เป็นสมบัติของเราสมบัตินี้มันจะมีค่าต่อเมื่อเราให้ค่ากับมันหมายความว่าก่อนที่จะ พูดก็ต้องกลั่นกรองไว้ก่อน คำพูดอันนี้มันจะมีประโยชน์ไหมจริงไหมจะมีประโยชน์ไหมและถูกกาลเทศะไหม ต้องรอบคอบ และพูดแต่สิ่งที่เรียบร้อย ไม่กระทบคนอื่นไม่กระทบความสงบของบ้านเมืองไม่กระทบความสงบในครอบครัวของเรา เพราะคำพูดของเรานี่มีอำนาจนะ เราอ่านในประวัติศาสตร์บางที่คนก็พูดคำสองคำคนอื่นก็โมโหจนฆ่าเลย คนอื่นก็พูดคำสองคำ คนที่กำลังต่อสู้กันอยู่ก็หยุด สงบกันได้ต่อรองกัน ปองดองกันได้ พอรู้จักใช้คำพูดให้ได้ดี เพราะฉะนั้นวันนี้สมบัติของเราก็ ค่าของสมบัติอันนี้มันจะอยู่ที่เรา ถ้าหากว่าอะไรเข้ามาในสมองออกปากทันทีเลย ก็มันสายมันก็กระจายไปเรื่อยมันไม่มีราคา ถ้าเรากลั่นกรองแล้วจึงค่อยพูด มันจะเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา หมายความว่ามีราคา คนอื่น ก็ยินดีที่จะฟัง ให้ความสำคัญเพราะเราเองให้ความสำคัญกับคำพูดของเรา เพราะฉะนั้นเรานึกถึงผู้ที่มาก็ ถ่ายทอดศาสนาพุทธให้เรา ท่านเป็นคนประเภทไหนเราก็จะทำตัวเป็นอย่างนั้นเรียกว่าเราเป็นศิษย์มีครู ครูมีความดีอย่างไรอย่างน้อยศิษย์ก็ต้องพยายามให้มันดีเท่ากับครู จึงจะสมควร เราจะเท่าว่าเอาเราเป็นคนนิสัยแบบนี้ ชอบพูดจาอะไรตามอำเภอใจ มันก็เปลี่ยนนิสัยได้นะคนเรา ถ้าเปลี่ยนนิสัยไม่ได้พระพุทธเจ้าจะสอนทำไม พระท่านบอกว่าเราที่เราทุกข์อยู่นี่เพราะการกระทำของเราแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องทุกข์นะเราเปลี่ยนการกระทำได้ ทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรครับนึกถึงว่า ผลระยะยาวมันจะเป็นยังไงบ้างนั่นลักษณะของผู้มีปัญญา ถึงอยากจะพูดแต่มันจะให้ ทุกข์ในระยะยาวอย่าไปพูดมัน แต่บางสิ่งไม่อยากจะพูดแต่ว่ามันจะให้ผลดีในระยะยาวแล้วก็ต้องพูด นี่คนมีปัญญาก็ทำยังไง